ตึงการลองมาตู้ดูดิบานในที่กระถาเป็นแบบนี้มั้งนะครับมาเจอตัวนี้ดิเฮ้ยนี่
เอ้ยเพิ่งจะไอ้นี่เองนั้นเนี่ย
เฮ้ย เนี่ยวาย เฮ้ยเฮ้ยนี่ขนาดยังไม่ได้ตังค์หน่อยเลยนะ
ไม่ได้แช่เลยนะเนี่ยอันนี้คือราดแล้ว
เออว่ะอ๋อได้อยู่เนี่ย เนี่ย โอ้ถ้าตังค์หน่อยมันคงขาวหมดอ่ะเฮ้ยใครอยากได้ไปจัดมาเลยนะครับนี่ขนาดผมหราตึงการลองมาตู้ดูดิ
หืม
อืมเนี่ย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 อ๋อนี่ไงมิว เออเอ้ยแจ๋ว ใครสนใจนะครับไปกดในตะกร้าได้เลยเฮ้ยว่ามันออกว่าเนี่ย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 ที่ที่ที่ไอ้ข้าวข้าวนี่คือทุกน้ำยานะเนี่ย
โอ้โห อือหือขาวเลยอะตรงเนี้ยตะกี้มันดำมาก
เออเออ เอ้ยใครอยากได้ไปจัดมาเลยนะครับตอนนี้เขามีโปรอยู่ตกขวดละยี่สิบสามบาทไปคูณดูเลยถูกมาใครอยากได้ก็ไปจัดมาเลยครับดำมอสแตนเลสอะไรแบบนี้ได้เลยกระทานี่เรากระราดทิ้งไว้เลยเดี๋ยวผมจะราดทิ้งไว้สักสามสี่ชั่วโมงซึ่งเดี๋ยวมาดูกันไหมจริงๆก็ค่อยตั้งไว้สิบสิบว่าชั่วโมงนะนี่นี่มานี่นี่นี่ดูดิมันมันกลับไป
อืม